คลิปนี้ขอพูดถึงแบรนดอน โรเจอร์สกันสักหน่อยว่า สี่ ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง กับหัวข้อที่ว่าอย่ามองโบอย่างน้อยร็อตก็เคยโก๋มาก่อน ขอบ่นกันนิดหน่อย ช่วงนี้กระแสจิ้งจอกสยามอาจจะไม่ได้บึ้มบั่มเท่าเทนฮากนั่งยิ้มในศึกชิงคาราบาวครับ หรือตระกูลเกลเซอร์เหลี่ยมใส่หน้าผู้ที่จะมาเป็นเจ้าของคนใหม่ของสโมสรแมนยูไหนๆก็สู้กระแสที่พูดก่อนหน้านั้นไม่ได้อยู่แล้ว งั้นขอเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผลงานแรกของแบรนดอน โรเจอร์สขอย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ กันหน่อย นี่คือผลงานสุด legend ของเลสเตอร์ซิตี้ที่สามารถเอาชนะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อ เก้า ทั้งวาร์ดี้และอาโยเซเปเรสก็ทำผลงานดับเบิลแฮตทริกได้ในเกมนั้น ในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โรเจอร์ก็สามารถนำทัพจิ้งจอกสยามคว้าถ้วย เอฟ เอ คัพและเป็นถ้วยประวัติศาสตร์ของเลสเตอร์ที่ยังไม่เคยได้เลยด้วยซ้ำที่พวกเราชนะได้เนี่ยต้องไปขอบคุณการยิงบอลไกลของยูริเตเลมองนู่นเลย เหตุการณ์ต่อมาไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการคว้าโล่คอมมูนิตี้ชิลด์ซึ่งทางโรเจอร์เองก็มีส่วนช่วยทำให้ทัพจิ้งจอกสยามมีชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยการยิงลูกโทษของเคียเรชีอินเฮียนานโชนั่นเองและนี่คือผลงานที่ผ่านมาที่ทางแบรนดอน โรเจอร์สร้างเอาไว้กับเลสเตอร์ซิตี้ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาและสมกับแฮชแท็กที่ว่าอย่ามองโบอย่างน้อยร็อตก็เคยโก๋มาก่อนจริงๆถ้ามีเรื่องไหนที่ผมมองโบกับโรเจอร์ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ